เลขทะเบียนรถที่มีหมายเลข 3 5 7 2 8 4 1 3 5 7 2 8 4 หรือ 1 เลขใดเลขหนึ่งก็ได้นะครับที่มีอยู่ในหมายเลขทะเบียนของรถของท่านเองนะครับจงหยุดฟังคลิปนี้เพราะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 3 วันหลังจากที่คุณกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับแต่หากคุณไม่ได้มีหมายเลขดังกล่าวในเลขทะเบียนรถของท่านจงกดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยสำหรับคนที่มีหมายเลขทะเบียนรถดังกล่าวนะครับจงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบและกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะสิ่งนี้จะเป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 3 วันหลังจากที่คุณกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับตั้งจิตตั้งใจให้เป็นสมาธิส่งกระแสจิตมาที่ไพ่สำรับนี้นะ ครูกันจะทำการสุ่มตรวจดูนะครับว่าจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะครับที่มี รถนะครับที่มีเลขทะเบียนดังกล่าวนะครับขอให้ออกมาตรงนะครับตามสิ่งที่คุณตั้งจิตตั้งใจไว้นะครับตอนนี้ไพ่อยู่ในมือของครูกันทั้งหมด3ใบเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนไปฟังคำทำนายนะครับจงกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับนี่คือสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แม่ยานางรถของท่านเองอยากจะบอกแก่ท่านนะครับมาตรวจดูในเรื่องแรกนะครับหากคุณมีเลขทะเบียนรถนะครับที่มีเลขดังกล่าวนะครับ โอ้นะครับรถคันนี้นะครับจะเป็นรถแห่งความสุขความสมหวังนับต่อจากนี้ไปนะครับเมื่อคุณน้อมรับและกดแชร์คลิปนี้นะครับ รถคันนี้จะให้ความสุขความสมหวังแก่คุณนะครับหากคุณน้อมรับความสุขความสมหวังนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแก่รถของคุณเองนะครับจงกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับคุณจะมีโชคลาภเข้ามานะครับรถคันนี้จะเป็นรถนำโชคให้แก่คุณเองบางครั้งเลขทะเบียนรถของท่านเองอาจจะให้โชคท่านอยู่บ่อยๆนะครับน้อมรับหรือไม่หากน้อมรับกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับมาตรวจดูในใบต่อมา โอ้นะครับเกี่ยวข้องกับการเดินทางอย่างแท้จริงเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับหากคุณคิดจะทำการสิ่งใดนะครับเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานนะครับจงใช้รถคันนี้เป็นพาหนะเป็นการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อนะครับ ทำธุรกรรมทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่นะครับเพราะจะนำมาซึ่งความสำเร็จความสมหวังนะครับหรือใครนะครับที่มีเลขดังกล่าวในทะเบียนรถของท่านนะครับแล้วอยากจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับคุณจะสำเร็จคุณจะสมหวังเข้ามาแก่ชีวิตของคุณเองว้าวนะครับ2ใบแรกดีมากๆเลยนะครับหากน้อมรับอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ มาตรวจดูในใบต่อมานะครับ โอ้ รถคันนี้จะให้ความสุขความสมหวังความสำเร็จในหน้าที่การงานรถขนเงินรถขนทองเข้าบ้านรถขนความสุขความสมหวังเข้ามาแก่ชีวิตของคุณหากน้อมรับนะครับพลังงานดีๆแบบนี้จงกดแชร์คลิปนี้ออกไปและพิมพ์สาธุเข้ามา ใครที่กดแชร์แล้วนะครับเตรียมรับข่าวดีเตรียมรับความสุขความสมหวังภายใน3วันหลังจากที่คุณกดแชร์คลิปนี้ออกไปหรือใครนะครับที่ต้องการตรวจดูแบบเฉพาะเจาะจงแบบส่วนตัวกับผู้กันที่ไม่ใช่การสุ่มการแรนดอมในภาพรวมในครั้งนี้สามารถจองคิว @krugun ทักเข้ามาจองคิวกับแอดมินได้เลยนะครับ